ไฟตุ้ม 120 วัตต์ OS 120 วัตต์ ST 120 วัตต์นะครับ จะประกอบด้วยหลอดไฟ 1 ดวงนะครับ แผง 1 แผง สายไฟที่มากับแผง 5 เมตรนะครับ แล้วก็มีรีโมทแถม มีน็อต มีถ่าน แล้วก็มีสาย USB นะครับ แถมให้สำหรับชาร์จไฟกลับบ้านนะครับ การทำงานนะครับก็คือเรานำสายไฟตัวจากแผงนะครับ ต่อกับหัวของตัวหลอดนะครับ จากนั้นนำแผงโซล่าไปตากแดด 6-8 ชั่วโมงนะครับ แล้วเราก็ใช้งานได้ 8-12 ชั่วโมงนะครับ วิธีการใช้งานนะครับ เราก็กดรีโมทนะครับ เช่นกด on นะครับ เราก็ดูนะครับ แล้วก็กด off ได้นะครับ กรณีเราจะตั้ง auto ก็คือให้กลางคืนให้ไฟสว่างนะครับ เช้าไฟก็จะดับไปนะครับ ให้เรากด auto นะครับ กดแค่ครั้งเดียวก็จะเป็นแบบนี้ทุกวันเลยนะครับ ตัวอย่างรุ่นนี้นะครับ OS 120 วัตต์ เราจะประกอบด้วย เราจะมีสี warm นะครับ แล้วก็สีขาวนะครับ เราจะมีหลอด 2 แบบ แล้วก็เป็นหลอดแบบละสีนะครับผม